หูด่านนี้อู้ด่านนี้สนุก
แลนสไลด์
มันจะมีรถลงมาจากข้างบนเรื่อยๆอ่ะเหมือนไอ้จีบอสสมัยก่อนอ่ะไอ้เหี้ยก็สนุก
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
แนะนำมาทางลงริมซ้ายง่ายสุด
ไม่ต้องรีบซ้ายแล้วกูวิ่งตรงเถอะ
โอ้เข้าหน้าเลย
สไตร์ ยี่กูได้เสียงเด็กร้องไอ้เหี้ย กูบอกแล้วริมซ้ายสุดอะง่ายสุดไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู กูตายกูตาย กูตายกูตายกูไม่ตาย
ไอ้เหี้ยริมซ้ายง่ายสุดไอ้เหี้ยไม่เชื่อกู อาร์ตมึงสามารถหยิบกดไปเลขหนึ่งเพื่อหยิบ
ใคร
snowball ได้นะเว้ย
กูหยิบแล้ว
ปาจากอื่นได้รบกวนอื่นได้
นายบอกมีแต่รถที่ไอ้ระเบิดที่โดนกระแทกหัวกูเมื่อกี้คืออะไร
อาจจะไม่ใช่ของโลกอาจจะไม่
โอ้เข้าหน้าอีกแล้ว
นี่ อันนั้นไม่ใช่ไอเพียแบบนั้น เหี้ยมันเราไปโคตรน่ารักเลยว่ะพี่ เจ๊กกับยมทูต โกไลเดอร์ไอ้เหี้ย ระเบลเลยสัส เฮ้ยตรงนี้กูมีที่ที่ปลอดภัยอยู่เว้ยตามกูมาตามกูมาโอ้ยยิงเลย พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ที่ปลอดภัย
ที่ปลอดภัยโอ้น้ำท่วม
เฮ้ยน้ำท่วมไอ้สัตว์น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
โอ้ยบุ๋ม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 กูตายกูตาย
ขึ้นที่สูงที่กูหมายถึงคือสูงกว่านี้เพราะว่ามันจะมีสึนามิมาด้วย
สูงเดียวที่กูเห็นในตอนนี้
ก็คือสะพาน
กูรอดเว้ย
ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว
หลอดเหรอ
กูทันกูทัน
มันจะ มีที่สูงตอนนี้จะมีที่สูงเยอะคือไรสัตว์ หนึ่งครับ ไอ้เหี้ยนี่กูสูงแล้วไอ้เหี้ย เออดูกูดิอ่ะดูกูดิอ่ะดูกูดิ เกียร์ตกไอ้เหี้ย หนึ่ง สอง
<laughs> เดินพลัดตก
สาม อะไรอ่ะ
Windy Day พายุเหรอ
ปิดดี้เดย์พายุอ๋อนี่ไงมาได้ไอ้เหี้ยด้านหลังอ่ะ
เออพี่
เอ๊ะเมื่อกี้กูเห็นตัวละครจาก
ใครขีดไว้เหี้ย กูเขียน
กูเห็นตัวละครจากไอ้เกมนั้นอ่ะมันชื่ออะไรนะ
อะไรคุกกี้รันนะ
Limbus Company อ่ะกูเห็นตัวละครจาก Limbus Company
ลิมบัสคอมพานี
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไม่กูเห็นแวบๆอ่ะ
ระเบิดเพื่อน
ไอ้ห่ามันจะหลังเนี่ย
ไม่เล้าใจเลย
พี่เจอ่ะพี่เจเอานี่ไปพี่เจนี่ไปพี่เจนี่ไปผมให้ พี่เจไอ้เหี้ยเอามาดิมาดิ อ่ะอูจะเอาซีไม่ได้ไม่จำกัดนะมึงเอาสกิลไม่ได้ไม่จำกัดไป
ตัวมันเปลี่ยวตกน้ำไปเลยเฮียไอ้คนป่าว่า
ไอ้เหี้ยปิวแล้ว ไอ้อามึงรู้ป่ะว่าระเบิดเกม กูกำลังจะอธิบายเลยเฮีย กูจะบอกว่าระเบิดเกมนี้สามารถเตะได้นะไอ้เฮียมันปิวไปแล้วไอ้เฮีย
เหี้ย กูกำลังงงเลยใครโดนจะทำอะไรวะกูอยู่ดีกูหายไปเลยเหี้ย
ปิวเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเกมแม่งอย่างมันเลยเหี้ย มีเด็กด่าด้วย
ถ้าจะบอกให้ปิดไมโครโฟนกูต้องพูดว่าอะไรวะ
เฮ้ยเลเซอร์ฝนเลเซอร์
แค่บอกว่า shut up เฉยๆก็ได้มั้ง
เฮ้ยมาเยอะวะ
ใครตัวฝนเลเซอร์
ไอ้เหี้ยนี่อันนี้ง่ายอยู่โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนไม้กระดานตีหัว ที่เราบอกว่าอันเนี้ยมันสามารถเตะได้ไหมเออมันก็กูเตะไป <laughs> กูเตะไม่ไป
ไม่มีคนขับรถมาชนกู
โอ้โอ้โอ้ยกูไม่ตาย ไม่เป็นไรเพื่อน ได้วันนี้ให้
พี่เจระวัง โอ้โหแล้วไม่มีไฟไหม้ด้วยไอ้สัตว์ วันนี้มีแค่เลเซอร์มีไฟไหม้ด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยได้ที่ซ่อนละ
ไม่เป็นไรนะสหาย เรายังมีของดีเสมอ
พี่เจฟังผมพี่เจฟังผม
คนที่หน้าตาเหมือนโคบี้
พี่เจฟังผมนะพี่หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไม่เป็นไร กูยังหน้าหล่ออยู่
โอ้ยเจ็บ
ให้ตัวโดเฟอร์รี่ก็ตายเลย
ตัวไฟบอลฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฟอร์รี่ก็ตาย
ระเบิดมันระเบิดมันระเบิดมัน
กูยังไม่ตาย
อ้า โอ้ยเจ็บ
กูซื้อถังดับเพลิงมาเพราะมันบอกว่ามันผลักคนได้กูยืนฉี่นี่มานาทีหนึ่งแล้วแม่งยังไม่ปิวเลย
เพลิงมันเอาไว้ดับคนติดไฟไป จะดับตัวเองไม่ได้นะ
แล้วมันบอกว่าดันผู้เล่นได้ด้วยเลย
ไม่รู้อ่ะ กูไม่เห็นใครดันผู้เล่นเลยนะ
นะกูดับไฟฮะกูดับไฟ
เออ
ดับไฟดับไฟโอ้ยเหี้ยร้อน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 
จะหมาเห่าเลยเนี่ย
โอ้ one shot one kill
นั่นหลังบอกเลยไงพี่ไอ้เหี้ยเฮลิคอปเตอร์แม่งโกงเกินไอ้สัตว์มัน
โอ้ยเจกูสิ้นสภาพเลย
one shot เลยเว้ย
แต่มันหลบไม่ง่ายเลย
เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวเลยเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเพื่อนผมมันคุย
อยู่ดีๆก็โดนบีมขึ้นไป
ว่าเฮ้ย ผมแค่คิดว่านั่นคือช่องลิฟต์ไปเลยผมโดดลงไป ผมมรณภาพ โอ้ดูแล้วสิงดงามเหลือเกิน ทุกคนกำลังโดนดูด
มันมีบีมยิงยิงแบบยิงกับดูดเลย ให้มันทิ้งกูลงแบบเลย